เราข้ามมาที่เทนนิสแคลคอมกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้กมลวรรณ บัวแย้มนั้นเข้าสู่รอบสองได้สำเร็จครับ การแข่งขันเทนนิสหญิงอาชีพรายการ แคลคอม แอนด์ เอ็กซ์ วาย แซด ปรินติ้ง ไอ ที เอฟ โปร เซอร์กิต ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทที่สนามเทนนิสทรูอารีนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวานนี้ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรกกมลวรรณ บัวแย้มนักหวดสาวไทยวัย ยี่สิบ ปีมือสามของรายการเจอกับเจิ้งอู่ช่วงมือควอลิฟายจากจีนนะครับซึ่งเป็นนักหวดสาวไทยนั้นเอาชนะ สอง เซตรวด หกสาม และ หกสอง เข้าไปเจอกับพัชรินทร์ชีพชาญเดชมือไวกาดเพื่อนร่วมชาตินะครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นที่น่าสนใจนะครับคังเจียงฉีจากจีนชนะจุลารักษ์แซ่อึ้ง สองต่อศูนย์ เซตเอกิยามาโชโตะจากญี่ปุ่นชนะบุญยวีธรรมชัยวัฒนะนะครับมือเจ็ดของไทย สองต่อศูนย์ เซต เอการิอิโนเอะจากญี่ปุ่นชนะวรัญญาวงเทียนชัย สองต่อหนึ่ง เซตนะครับหลี่ยี่ฉวนจากจีนชนะคริสติน่าซิมิตี้จากสหรัฐ สองต่อศูนย์ เซตอเล็กซานดรีนาเนโดนาวาจากบัลแกเรียชนะซินหยวนจากจีนไป สองต่อหนึ่ง เซตด้วยกันนะครับ